พามาชมวิธีการติดตั้งกล่อง เอ็น วี อาร์ นะครับ เอ็น แปดสองศูนย์เก้า กับ เอ็น แปดสองหนึ่งหก กัน ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้จะติดตั้งเหมือนกันนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราต้องติดตั้งกล้องลงมือถือหรือว่าลงแอปพลิเคชัน OCam Pro ให้เรียบร้อยก่อน ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งผ่านสายแลนหรือ Wi-Fi นะครับ พอเราติดตั้งกล้องออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่ตั้งค่าของตัวกล้อง เสร็จแล้วนะครับให้มองหาไอคอนที่มีคำว่าตั้งค่าอุปกรณ์จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ แล้วให้มองหาคำว่าตั้งค่ารหัสผ่านในลักษณะตัวอักษรนะครับ ให้เรากดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการเปลี่ยนรหัสผ่านให้หมดเลย แล้วให้กดเปิดรหัสผ่านด้วยนะครับพอเราเปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยนะครับ ให้คลิกขวาที่หน้าจอหนึ่งครั้ง พอเราเลือกคำว่าวิดีโอจัดการจะมี pop-up แบบนี้เด้งขึ้นมาครับ ให้เรากดตกลงได้เลย ให้ดูที่ตารางด้านบนครับ จะมีคำว่า เอ็น หนึ่ง ให้เปลี่ยนจาก เอ็น หนึ่ง ให้เป็น on with หลังจากนั้นนะครับให้ดูที่ช่องขวามือนะครับ จะมีคำว่า auto ให้เปลี่ยนเป็นด้วยมือ พอเราทำการเปลี่ยนทั้งสองอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดค้นหา ถ้าเรามีกล้องหลายตัว ไอ พี กล้องก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้เลย ถ้ามีกล้องแค่ตัวเดียวก็จะเด้งแค่ ไอ พี เดียวนะครับ หลังจากนั้นให้กดดับเบิลคลิกที่ ไอ พี ตัวกล้องนะครับ พอกดดับเบิลคลิกแล้วเนี่ยตัว ไอ พี จะเด้งลงมาที่ตารางด้านล่าง ให้เรากดคู่มือการแก้ไขแล้วมองหาที่ช่องรหัสผ่านครับ หลังจากนั้นให้เราเอารหัสผ่านที่เปลี่ยนในแอปพลิเคชัน OCam มาใส่ที่ช่องนี้ได้เลย พอใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดตกลง หลังจากนั้นให้กดตกลงอีกรอบหนึ่ง ถ้าเราใส่รหัสผ่านถูกต้องเรียบร้อยนะครับ เอ็น วี อาร์ จะโชว์หน้าจอมาให้แบบนี้ ถ้ามีกล้องหลายตัวแนะนำให้เปลี่ยนรหัสผ่านให้เหมือนกันเลย ถ้าอยาก format hard disk นะครับ ให้กดคลิกขวาเลือกการจัดการระบบ หลังจากนั้นให้ดูซ้ายมือครับ จะมีคำว่า hard disk ถ้าเราใส่ฮาร์ดดิสก์ลง เอ็น วี อาร์ เรียบร้อยแล้วจะมีชื่อฮาร์ดดิสก์ของเราเด้งขึ้นมา ให้เราติ๊กถูกคำว่ารูปแบบ จากนั้นนะครับให้เรากดรูปแบบอีกรอบนึง แล้วมันจะมีเด้งขึ้นมาว่าให้เรา format เราก็สามารถกดคำว่าใช่ได้เลยนะครับ แล้วรอให้โหลดครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ